เครื่องซักผ้าเก่าอย่าทิ้งนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเครื่องซักผ้าเก่าและดัดแปลงเจาะรูนะครับ ท่อใส่นะครับ เลยเรามาดูข้างในกันนะครับ เปิดออกมาวันนี้มีข้าวโพดนะครับ แกะข้าวโพดให้ได้อย่างดีเลยครับ สังเกตดูด้านในจะมีรูนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เอาน็อตสกรูยิงใส่นะครับ สองตัว สามตัวนะครับ ยิงใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ โอ้ ดีมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปแกะข้าวโพดให้ไก่เลย นี่ครับ หมุนละ ปั่น เครื่องซักผ้านะครับ เพราะเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ เกิดปัญหา ก็คือน้ำไหลครับ ก็เลยเอามาทิ้งนะครับ ไปซื้อของเก่าเข้ามา มอเตอร์ยังดีอยู่นะครับ โคตรออกมา มีไข่อยู่ในนี้ด้วย ไข่ใส่เข้าไป มีไข่ดีมากนะครับ ใครมีเครื่องซักผ้าก็อย่าทิ้งนะครับ เอามาเจาะรูด้านข้างครับ มีสกรูสองตัว สองตัว ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันนะครับ แต่เครื่องซักผ้าดังปั่นอยู่นะครับ ก็จะมาจิกกินกันเลยนะครับ ออกมาเต็มเลยนะครับ อย่าทิ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ มาให้ชมตลอดนะครับ